ผมสุไลมาน บือแนปีแนสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรเขต1จังหวัดยะลาพรรคประชาชาติครับ วันนี้ผมมีเรื่องจะหารือในเรื่องของความเดือดร้อนของพี่น้องประชาชนในเขตพื้นที่อยู่3เรื่องด้วยกันเรื่องแรกนั้นก็คือผมได้รับเรื่องร้องเรียนจากพี่น้องประชาชนในพื้นที่นะครับที่อยากจะให้มีการออกแบบแก้ไขเพื่อที่จะดำเนินการก่อสร้างจุดที่เกิดอุบัติเหตุอยู่บ่อยครั้งมากครับบนทางหลวงทล4065ครับท่านประธานครับซึ่งบริเวณจุดนี้เนี่ยเป็นจุดที่เชื่อมกับถนน418จุดที่เชื่อมกับถนนทางไปบ้านบาโดตำบลยุโปและก็บ้านลิมุตตำบลท่าสาบซึ่งเป็นบริเวณที่เกิดอุบัติเหตุบ่อยครั้งมากก็อยากจะให้มีการดำเนินการในเรื่องของการออกแบบเพื่อแก้ไขดำเนินการตรงจุดนี้นะครับเพื่อลดอุบัติเหตุที่จะเกิดขึ้นต่อชีวิตและทรัพย์สินของพี่น้องประชาชนเรื่องที่2นั่นก็คือผมได้รับเรื่องร้องเรียนจากพี่น้องตำบลตาเซะนะครับหมู่ที่4บ้านวังกระนะครับในเรื่องของน้ำเพื่อการอุปโภคบริโภคครับท่านประธานครับเนื่องจากในหมู่บ้านดังกล่าวนั้นยังไม่มีน้ำประปาใช้ครับท่านประธานครับแล้วก็บริเวณดังกล่าวน้ำบาดาลก็มีคุณภาพที่ต่ำครับมีกลิ่นและก็มีสีเหลืองจึงอยากให้โดยเฉพาะอย่างยิ่งกรมทรัพยากรน้ำบาดาลช่วยดำเนินการแก้ไขปัญหาในเรื่องการขาดแคลนน้ำและปรับปรุงคุณภาพของน้ำบาดาลเพื่อให้พี่น้องสามารถนำมาอุปโภคบริโภคได้นะครับท่านประธานครับเรื่องสุดท้ายแหล่งท่องเที่ยวในจังหวัดยะลาของผมนะครับวันนี้เนี่ยเรายังขาดการสนับสนุนการอุดหนุนอย่างเต็มที่อย่างในสไลด์เองก็เป็นอีกหนึ่งแหล่งท่องเที่ยวนะครับก็คือเขานางแก้วนะครับที่อยู่ในตำบลลำใหม่บ้านปอยะก็มีโอกาสได้ลงพื้นที่กับท่านผู้ว่าราชการจังหวัดยะลาเพื่อที่จะไปดูว่าจะสนับสนุนอย่างไรก็อยากจะฝากในเรื่องของกระทรวงการท่องเที่ยวนะครับเพื่อที่จะ ส่งเสริมและก็ไปดูในเรื่องของสิ่งอำนวยความสะดวกต่างๆเพื่อให้นักท่องเที่ยวเข้ามาแล้วก็เพื่อดึงดูดนักท่องเที่ยวเพื่อเป็นการยกระดับคุณภาพชีวิตของพี่น้องชาวยะลาอีกด้วยครับขอบคุณมากครับท่านประธานครับ
ครับขอบคุณครับ เชิญท่านสุไลมาน บือแนปีแนครับ
บิสมิลลาฮิรเราะห์มานิรเราะฮีม เรียนท่านประธานสภาผู้แทนราษฎรที่เคารพผมสุไลมาน บือแนปีแนสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรเขต1จังหวัดยะลาพรรคประชาชาติครับ วันนี้ผมมีเรื่องจะหารือในเรื่องของความเดือดร้อนของพี่น้องประชาชนในเขตพื้นที่อยู่3เรื่องด้วยกันผ่านยังท่านประธานผ่านหน่วยงานที่เกี่ยวข้องนะครับเรื่องแรกนั้นก็คือผมได้รับเรื่องร้องเรียนจาก พี่น้องไม่ทราบว่ามีสไลด์ไหมฮะ พี่น้องประชาชนในพื้นที่นะครับที่อยากจะให้มี การ ออกแบบแก้ไขนะครับเพื่อที่จะดำเนินการก่อสร้างจุดที่เกิดอุบัติเหตุอยู่บ่อยครั้งมากครับบนทางหลวงทล 4065 ครับท่านประธานครับซึ่งบริเวณจุดนี้เนี่ยเป็นจุดที่เชื่อมกับถนน 418 จุดที่เชื่อมกับถนนทางไปบ้านบาโดตำบลยุโปและก็ บ้านลิมุตตำบลท่าสาบซึ่งเป็นบริเวณที่เกิดอุบัติเหตุบ่อยครั้งมากก็อยากจะให้มีการดำเนินการในเรื่องของการออกแบบเพื่อแก้ไขดำเนินการตรงจุดนี้นะครับเพื่อลด การอุบัติเหตุที่จะเกิดขึ้นต่อชีวิตและทรัพย์สินของพี่น้องประชาชนเรื่องที่สองนั่นก็คือผมได้รับเรื่องร้องเรียนจากพี่น้องประชาชนในตำบลตาเซะนะครับหมู่ที่ 4 บ้านวังกระนะครับในเรื่องของน้ำเพื่อการอุปโภคบริโภคครับท่านประธานครับเนื่องจากบริเวณดังกล่าวนั้นในหมู่บ้านดังกล่าวนั้น ยังไม่มีน้ำประปาใช้ครับท่านประธานครับแล้วก็บริเวณดังกล่าวน้ำบาดาลก็มีคุณภาพที่ต่ำครับมีกลิ่นและก็มีสีเหลืองจึงอยากให้โดยเฉพาะอย่างยิ่งกรมทรัพยากรน้ำบาดาลช่วยดำเนินการแก้ไขปัญหาในเรื่องการขาดแคลนน้ำและปรับปรุงคุณภาพของน้ำบาดาลเพื่อให้พี่น้องสามารถนำมาอุปโภคบริโภคได้นะครับท่านประธานครับเรื่องสุดท้ายท้ายสุด ที่เกี่ยวกับแหล่งพัฒนาแหล่งท่องเที่ยวในจังหวัดยะลาของผมนะครับซึ่ง ผมเองมีโอกาสได้พูดในสภานี้หลายครั้งในเรื่องของแหล่งทรัพยากรธรรมชาติที่ดีในจังหวัดยะลาแต่วันนี้เนี่ยเรายัง ขาดการสนับสนุนการอุดหนุนอย่างเต็มที่จากภาครัฐผมเองก็มีโอกาสได้ลงพื้นที่ในหลายๆพื้นที่ในจังหวัดยะลาอย่างในสไลด์เองก็เป็นอีกหนึ่งแหล่งท่องเที่ยวนะครับก็คือเขานางแก้วนะครับที่อยู่ในตำบลลำใหม่บ้านปอยะก็มีโอกาสได้ลงพื้นที่กับท่านผู้ว่าราชการจังหวัดยะลาเพื่อที่จะไปดูว่าจะสนับสนุนอย่างไรวันนี้เนี่ยก็อยากจะฝากในเรื่องของกระทรวง การท่องเที่ยวนะครับเพื่อที่จะ ส่งเสริมและก็ไปดูในเรื่องของสิ่งอำนวยความสะดวกต่างๆเพื่อให้นักท่องเที่ยวเข้ามาแล้วก็เพื่อดึงดูดนักท่องเที่ยวเพื่อเป็นการยกระดับคุณภาพชีวิตของพี่น้องชาวยะลาอีกด้วยครับขอบคุณมากครับท่านประธานครับ
ครับขอบคุณครับ